เริ่มจากยกแขนด้านตรงข้ามข้างที่ต้องการยืด อ้อมไปด้านข้างศีรษะ จับที่เหนือใบหู จากนั้นใช้มือด้านที่จับบริเวณเหนือใบหู ออกแรงดึงพร้อมกับเอียงศีรษะ ไปด้านตรงข้าม ค้างไว้จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อคอด้านข้างและบ่า จากนั้นทำสลับข้าง ทำพร้อมกัน สิบ ครั้งค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ทำค้างไว้ สิบห้า วินาทีค่ะ ในท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อ เพื่อลดอาการปวดเมื่อยบริเวณต้นคอและท้ายทอยค่ะ เตรียมตัวสลับข้างค่ะ ครั้งที่สอง แนะนำให้ทำ สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวันค่ะ ครั้งที่สาม ขณะยืดจะรู้สึกตึงบริเวณคอและบ่า เตรียมตัวสลับข้างค่ะ ครั้งที่สี่ การยืดกล้ามเนื้อจะช่วยลดความตึงตัว และทำให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของข้อต่อและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดค่ะ ครั้งที่ห้า หากยืดแล้วมีอาการปวดเพิ่มขึ้นควรหยุดทำทันที เตรียมตัวสลับข้างค่ะ ครั้งที่หก ไม่ควรกลั้นหายใจขณะออกกำลังกายนะคะ แนะนำให้ทำ สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวันค่ะ ครั้งที่เจ็ด เตรียมตัวสลับข้างค่ะ ครั้งที่แปด ทำค้างไว้ สิบห้า วินาทีค่ะ ข้อควรระวังขณะออกกำลังกาย หากมีอาการหน้ามืด หรือรู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกติ ควรหยุดพักก่อน ครั้งที่เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เตรียมตัวสลับข้างค่ะ ครั้งที่สิบ แนะนำให้ทำ สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวันค่ะ